โอ้ตอนนี้พี่เต้ยครับ กำลังจะงัด สัตว์ประหลาดใต้น้ำนะครับ
ลากไปไกลมากเลยนะ
ปิดเบรกหน่อยปิดเบรกตรง ที่ให้ เป็นไง สายไหลออก สายไหลออกแล้วครับ เบ็ดไม่มีเงี้ยนะฮะ สามารถปลดได้เลย เป็นไงครับความรู้สึกคนตก
สบายมากเลยพี่
<laughs> สบายมากเลย
เล่นเลย
เห็นไหม เข้าไหมเข้าไหม
มันไปนู่นเลย
10 นาทีผ่านไปครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ
เชื่อแน่นอนเลย
เอามาแล้วครับ
เร็ว
มาแล้วครับเลดเทล
เร็ว บาลาเทล
หรือปลากด ยักษ์นั่นเองครับ
ตะวัน เดี๋ยวก็ตกน้ำเถอะ
โอ้ red tail ครับ red tail
เอาปล่อยไว้ปล่อย
เต้ยถ่ายรูปคู่
ตั้งโปรไฟล์ก่อนนะเต้ย เฮ้ยพี่นั่นเหรอ
นี่ ครีม ไม่ได้มา เดี๋ยวปาล์มเจ็บ
โคตรหนักเลย